มาเข้าสู่เนื้อหาของรายการกันนะครับลิเวอร์พูลเมื่อวานนี้ก็ได้แชมป์ลีกคัพสมัยที่สิบลิเวอร์พูลอะไรฮะพี่ชีพทำไมมองพี่ด้วยสายตาแบบนี้
ก่อนก่อน ก่อนหน้านั้นหนูถามพี่กุยก่อนก่อนเริ่มเกมเห็น
ว่า
line up ขึ้นมา
อืม
รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ก็ดีที่สุดเท่าที่มีแล้วก็คืออ่าก็จับตามองว่าซาร่ากับดาวินนูนเยสเนี่ยเขาจะพร้อมลงไหมนะเพราะว่าข่าวก่อนเกมก็ดูไม่สู้ดีเท่าไหร่ซึ่งก็ปรากฏว่าไม่พร้อมลงสนามจริงๆทีนี้เมื่อไม่พร้อมลงสนามเนี่ยชุดที่จัดลงไปมันก็ต้องเป็นชุดนี้แหละค
อืม คืรับ
อชุดที่ดีที่สุดเท่าที่มีตัวสำรองก็จะเป็นเด็กๆซะเยอะนะเอ่อก็การจัดตัวของเจอร์เกนคล็อปเนี่ยก็จะเป็นควีวินเคเลเฮอร์แล้วก็โกนาเต้กับโรเบิร์ตสันที่กลางกลางเกมกลางสัปดาห์กับลูตันเนี่ยไม่ได้ลงตัวจริงเนี่ย
ค่ะ
โกนาเต้ไม่ได้เล่นเลยโรเบิร์ตสันเล่นเป็นตัวสำรองเนี่ยก็มาลงตัวจริงเกมนี้ก็เป็นไปตามคาดฟานไดค์ยังปักหลักอยู่ขวายังเป็นคอนเนอร์แบดลี่เพราะว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์โดก็เจ็บนะครับกลางเนี่ยก็จะต้องเป็นชุดนี้แหละก็คือกราเฟนแบกวาตารุเอนโดแล้วก็เอ่ออเล็กซิสไมลิสเตอร์ข้างหน้าพอไม่มีซาร่าไม่มีนูนเยสก็ต้องเป็นชุดนี้ก็คือดันฮาวิเอลเลียตขึ้นไป
ครับ อืม ครับ
นะครับเล่นหน้าขวาแล้วก็โกดี้คักโบก็เป็นหน้าหน้าเป้าเป็น false nine แล้วก็ฝั่งซ้ายก็เป็นหลุยส์ดิอาซส่วนเชลซีถือว่าตามคาดเลยนะครับก็คือผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นชุดเดียวกับที่เสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้มา
อืม
คือเหมือนแผง back four เขาค้นพบแล้วนะว่าต้องเป็นชุดนี้เท่านั้นณเวลา
อ่า
อืม
นี้นะฮะก็คือเอ่อคู่เซนเตอร์คู่เซนเตอร์แบ็กนะก็คือเอ่อเป็นดิซาซี่กับโควิล
ใช่ ใช่ใช่
นะครับแบ็กซ้ายก็จะเป็นเอ่อเบนชีเวลนั่นแหละแบ็กขวาก็เป็นมาลูกุสโต
เบน อ่า ใช่
อืมนะฮะ
ผู้รักษาประตูก็ตอนนี้ก็ยังเป็นเปโตรวิชนะแต่ว่าโรเบิร์ตสัน
ใช่นะครับคือเริ่มลงตัวในช่วงหลังๆนะครับก่อนที่จะเตะกับลิเวอร์พูลเมื่อคืน
ใช่ แล้วก็คู่กลางก็จะเป็นเอนโซเฟร์นันเดสกับมอยเซสไกเซโดนะคอนเนอร์กาลาเกอร์
อืม ใช่ ไปขึ้นสูงไปหน่อย
อ่าแล้วก็ซ้ายขวาแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยก็จะเป็นนิโคลัสแจ็กสันเป็นราฮิมสเตอร์ลิงรวมไปถึงโคพาเมอร์
อืม
อืม
ก็เกมเนี่ยสนุกลิเวอร์พูลก็บีบบีบเรียกว่าดุดันเลยแล้วก็เข้มข้นมากแล้วก็รอดักเก็บจังหวะสองนะเชลซีเนี่ยก็เล่นให้รัดกุมเข้าไว้แล้วหาจังหวะต่อโต้หาจังหวะสวนนะครับแล้วก็ทำได้ดีเพราะว่านักเตะหลายคนของเชลซีเนี่ยเล่นกับพื้นที่ได้ดีนิโคลัสแจ็กสันเนี่ยเขาก็หาพื้นที่ได้ดีนะ
ใช่ มีมีช็อตหนึ่งในครึ่งแรกหลุดเข้าไปแล้วก็ไลน์เซอร์ลิงยิงเข้าไปแล้วนะครับแต่ว่าล้ำหน้าไปนิดเดียวโอ้โห
อ่า นิดเดียวนิดเดียวน้ำนั่นเดียวก็ล้ำนิโคลัสแจ็กสันนี่แหละนิดเดียวนะครับเอ่อหรือว่านักเตะที่วิ่งสอดมาจากแถวสองเนี่ยน่ากลัวพวกโค
ใช่
ค่ะ
พาเมอร์หรือว่าคอนเนอร์กาลาเกอร์เนี่ย
อืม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 
แล้วเมื่อวานเนี่ยก็ต้องชมควินเคเลเฮอร์ซึ่งป้องกันประตูไปโอ้โหเก้าครั้งอ่ะ
โอ้โห แล้วลูกแล้วมันลูกเซฟที่ป้องกันได้อะลูกจะจะหน้าประตูเลยนะอืม
ใช่ใช่นะครับ
จริงๆเมื่อวานนี้รัฐบาลทั้งสองฝั่งทำหน้าที่ได้ดีด้วยกันทั้งคู่นะ
จริงจริงไอ้เจ้าเปโตรวิชด้วย
นะฮะ เออคือเปโตรวิชไม่แปลกหรอกเพราะว่าเขาลงอย่างต่อเนื่องไงแต่ว่าเคเลเฮอร์เนี่ยนะเขาเป็นมือสอง
อืม อืม
แต่ว่าพอได้รับโอกาสลงมาเฝ้าเสาทีไรเนี่ยคือเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีตลอดนะ
อืมอืม
คือเขาเหนือกว่ามือสองไปแล้วตอนเนี้ย
อืมใช่
อืม
นะครับนี่นี่คือบรรยากาศที่แอนฟิลด์เซาท์นะลิเวอร์พูลก็เรียกกันแบบนี้
ครับ
ค่ะ
เวมบลีย์เนี่ยเรียกแอนฟิลด์เซาท์เพราะว่าช่วงทศวรรษ แปดสิบ เนี่ย ลงบ่อย ลงมาเตะที่เนี่ยบ่อย ทุกปีนะครับ เดี๋ยวก็มาแล้วนะชิงลีกครับ เดี๋ยวก็มาแล้วนะชิง เอฟ เอ ครับนะ Charity Shield ก็มาเตะ
นี่เอาเป็นว่า เอ่อในช่วงสามปีหลังสองปี
เออ
ก็ชิง Charity สี่ครั้งแล้วไหม
เออคือชื่อเฉพาะปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เตะที่เวมบลีย์สามหนเข้าไปแล้ว ไม่ใช่สาม
อ๋อ
ด้วย สี่ ด้วย เพราะมีรอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพอีก
อ่าใช่ใช่
อืม
ใช่ไหมแล้วก็ Community Shield กับแมนเชสเตอร์ซิตี้
ใช่อ่ะแล้วเราก็มี Community Shield อ่ะเป็นเป็นห้า
สี่ สี่ ก็คือนัดชิงลีกครับ
รวมรวม Community เอ่อนัดชิงลีกครับ
นัดชิงลีกครับรอบรองรอบชิง เอฟ เอ คัพ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อ Community Shield เนี่ยเฉพาะปีนั้นนะ
Community แล้วก็อันนี้
เฉพาะ สองพันยี่สิบสอง
อันนี้อีกเป็น
คราวเนี้ย
ห้า
อ่าห้าก็คือนี่ปีเฉพาะปีนี้ก็นี่ครั้งแรกแล้ว
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวยังมีลุ้นอีกว่า เอฟ เอ ครับ
ถ้า เอฟ เอ คัพเข้าถึงรอบรองก็ได้เตะที่เวมบลีย์อีก
ครับอืม
ใช่ไหมก็ทีนี้ในในในครึ่งแรกเสมออยู่ ศูนย์ศูนย์ จะเป็น ศูนย์ศูนย์ ที่สนุกนะครับเอ่อเอ่ออาจจะมีมีก็มีจังหวะประเด็นปัญหาอะไรว่าที่กาเฟแบกเจ็บนาทียี่สิบเจ็ด
ครับ
นะเออโอเคผู้ตัดสินก็เลือกที่จะไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ใบอะไรเลยนะ ก็แฟนบอลลิเวอร์พูลก็ตั้งคำถามจังหวะนั้นเอ่อ
ใช่
เอ วี อาร์ ถือว่าเคลียร์อยู่นะครับลูกที่ล้ำหน้า
อืม
ครึ่งหลังมาเนี่ยก็เกมก็ยังเป็นลักษณะคล้ายๆเดิมนะครับเชลซีก็หาพื้นที่ในการเล่นโต้นะครับลิเวอร์พูลก็บุก แล้วก็มีจังหวะสำคัญก็คือลูกโหม่งเข้าประตูของเฟอร์กิลฟันไดค์
อืม
นะครับซึ่งตอนแรกก็ดีใจไปแล้วนะ
ครับ
แล้วก็ วี อาร์ ก็มาเช็คนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ไม่ให้ประตู
คือมันผมตังหงิดตังหงิดใจตั้งแต่เอนโดกลับมาจากตำแหน่งล้ำหน้าแล้ว
อืมอืม
อืม
แล้วก็ไปเหมือนไปสกรีน
อืม
นะครับ คือก็มันคล้ายๆกับสองปีที่แล้วนะพี่กุ๋ยไม่รู้ว่าพี่กุ๋ยจำได้ไหม
อืม เป็นลูกไหน
ที่ฟันไดมาจากตำแหน่งล้ำหน้าและสกรีนนะฮะ แล้ว
อืม
แล้วก็เป็นมาติที่หม่งชง
อืมแล้วไม่ได้ประตูใช่ไหมลูกนั้นอืม
เออหรือ ไม่ได้ประตูนะครับ คาราบาวคัพในรอบชิงเหมือนกันเมื่อสองปีที่แล้วไม่รู้ว่าแฟนผมจำได้กันหรือเปล่า
อ่ากับเชลซี อ่าอ่า
นะครับ คือเอ่อฟันไดเนี่ยแหละเป็นคนที่สกรีนตอนนั้น แต่ว่าในครั้งนี้เขาเป็นคนโหม่งหรือว่าคนสกรีนคือเอนโด
อ่า อ่า ใช่
อืม
คือลูก set piece พวกเนี้ยเขาก็จะทำงานกันเป็นทีมมันไม่ใช่ว่าโยนแล้วโหม่งปุ้งเข้าไปเลยแบบว่าต้องอาศัยความแม่นอย่างเดียวไม่ใช่คือมันมีหลายอย่างเล่นกันเป็นทีมแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยจะได้ประตูจากลักษณะนี้บ่อยเราจะเห็นว่าฟานไดค์โกนาเต้เนี่ยได้โหม่งบ่อยมาก
ใช่ คือรู้ทั้งรู้นะฮะว่าเป้าหมายในการเปิดจากลูกนิ่งของลิเวอร์พูลเนี่ยเป้าหมายเบอร์แรกก็คือฟันได
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าประตูชัยเนี่ยนะฮะอันนี้ขอเล่าข้ามไปก่อนประตูชัยเนี่ยคือผู้เล่นเชลซีเอาไม่อยู่จริงๆเพราะว่าเจอเจอขวางเจอสกรีนไว้หลายด่าน
เอาไม่อยู่อันนี้คือ อ่าแล้วเขาแล้วเขาวิ่งโฉบมาจากด้านหลัง
อืม อืม
ทีเนี้ยไอการบล็อกการยืนขวางสกรีนไม่ให้ผู้เล่นทีมรับตามเข้าไปป้องกันเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งในการเล่นเกมรุกลูก set piece นะครับแล้วลิเวอร์พูลก็ได้ประตูจากลักษณะนี้บ่อยแล้วมันก็ไม่ใช่มีแค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวที่เล่นทีมอื่นเนี่ยเวลาเล่นลูก
ครับ อืม
set piece มันจะต้องมีต่ออาจจะเป็นสกรีนให้พี่ไม่ต้องสกรีนเนี่ยไม่ต้องวิ่งชนเขาหรอกฟาวล์ยืนเฉยๆแค่ขวางทาง
ใช่ คือแค่วิ่งตัดลายอ่ะ
อ่าขวาไปบังไปบังทางให้แบบกองหลังจะวิ่งมาประกบพี่เนี่ยไม่ได้แล้วติดต่อนิดเดียว
เออทำให้เสียจังหวะแค่นั้นพอเออ อืม
พี่ก็ได้โล่งแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือการทำงานเป็นทีมแล้วมันไม่มันไม่ฟาวล์ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่เป็นการบล็อกแบบน่าเกลียดไปโอบ tackle อย่างเงี้ยอันนี้ฟาวล์แบบซึ่งเนี่ยคือถือว่าอยู่ในอยู่ในการเล่นไม่ฟาวล์เพราะฉะนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยก็สงสัยว่าเฮ้ย
ใช่ใช่
เอนโดไปขวางเจ้ารีไวโควิลแบบนั้นน่ะมันก็ไม่ฟาวนะมันเป็นการบล็อกปกติ ซึ่ง วี อาร์ เนี่ยเขาไม่ได้เช็คจังหวะฟาวไม่ฟาว
ครับ
เขาเช็คว่าล้ำหน้าไม่ล้ำหน้าแค่นั้นเองนะครับคือตรงนี้มันยืนยันด้วยกราฟิกที่ขึ้นมาตั้งแต่แรกว่าเช็ค
ใช่
วี อาร์ เช็คอะไรถ้าเราลองสังเกตเนี่ยเวลา วี อาร์ ขึ้นมาเนี่ยกราฟิกเขาจะบอกว่าเช็คเนื้อหาอะไร
ค่ะ
อืม
เช็คใบแดง
อันนี้มันขึ้นเลยว่าอาจจะล้ำหน้าเออ
possible ล้ำหน้า possible offside อ่ะก็คือเขาเช็คว่าล้ำไม่ล้ำทีนี้เนี่ยเมื่อมาดูภาพช้าจริงๆก็เคลียร์นะจังหวะนี้คือผมว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยเคลียร์ชัดเจนว่าเออมันน่าเสียดายที่ไม่ได้ประตูแต่มันต้องไม่ได้ประตูเพราะว่ามันล้ำหน้านะครับ
ครับ คือเอนโดน่ะถอยช้าไปหน่อย
เอนโดถอยช้านิดนึง
อืม
เออ
คือเอนโดเนี่ยจังหวะที่ฟรีคิกโยนเนี่ยเขาอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าอ่ะเพราะนั้นตำแหน่ง
ค่ะ
อืม
เขาล้ำหน้านี่
อืม แล้วเขา
ทดทดไปแล้วนะ
แล้วเขาไปมีส่วนกับเกมไง
ใช่เขาจะดูต่อว่าแม้ว่าไม่ได้หม่งไม่ได้เล่นเขามีส่วนกับเกมไหมมีส่วนกับจังหวะนี้ไหม
ครับ
ซึ่งต้องถามว่าเขาไปขวางโควิลเนี่ยมีส่วนไหมมันก็คือมันก็มีส่วนกับการเล่นเพื่อให้ให้เพื่อให้ฟานไดหม่งเพราะว่าถ้าเกิดไม่ขวางรีไวโควิลก็จะตามมาแล้วมีสิทธิ์ที่จะกระโดดหม่งสกัดบอล
ใช่
ค่ะ
อืม
ได้ก่อนเพราะนั้นลูกผมว่าลูกนี้ถ้าพิจารณาตามเหตุผลเนี่ย
มันก็เคลียร์นะ
มันชัดเจนนะว่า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 มันล้ำหน้านะครับ
เออเคลียร์ให้เป็นลูกล้ำหน้า ครับ
ทีนี้ถามว่าเอนโดยืนเฉยๆไหมไม่ใช่
อืม
เอนโดมองครับเหลือบลูกนี้ตั้งใจสกรีนชัดเจนเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ว่าสกรีนแบบเขาเรียกว่าไม่ได้โอบแบบน่าเกลียดไม่ใช่เขาก็ตั้งใจสกรีนแบบปกติ
อ่า
ลูกนี้ถ้าเกิดเอนโดอยู่ในลายนะ
ครับ
ไม่ล้ำไม่ไม่ได้ว่าอยู่แบบว่าเหลื่อมไปล้ำหน้านะถ้าอยู่ในลายแนวนะลูกนี้ก็จะเป็นประตู
อืม เออ
แค่นั้นเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยโอเคเข้าใจในมุมว่าแฟนบอลก็อาจจะโมโหหงุดหงิดอะไรเงี้ยถ้าลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์นะจังหวะนี้จะ
ครับ
จะเป็นประเด็นนะเออ
เผลอๆจะยิ่งโดนประเด็นทั้งๆที่จริงๆมันก็
คือบางคนดูแล้วก็ดูบางคนดูแล้วแบบ
ชัดเจนในเรื่องการตัดสิน
เอ้า อะไร ฟาวเหรอ ไม่ฟาวล้ำหน้ายังไง
อืม
อะไรแบบเนี้ยเออ
อืมอืม
คือก็มันก็เคลียร์สำหรับช็อตนี้นะฮะแต่ว่า
อืม
เอ่อ ช็อตในครึ่งแรกนั่นแหละไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ ที่การมันแบกเจ็บอ่ะ
คุณกันตพลบอกว่าถ้าไม่ชนะพี่กุ๋ยจะพูดอย่างนี้ไหมครับคือเราต้องแยกกันนะถ้าจังหวะแบบเนี้ยคือผมก็ยังพูดแบบนี้นะจังหวะนี้นะก็มันก็มันก็คือล้ำหน้านะครับไม่ใช่ว่าเนี่ยหรือว่าหาเหตุไม่ให้ประตูมากกว่าก็บางทีเราก็เอาเป็นว่าแบบแฟนบอลก็จะแบบรู้สึกว่าหงุดหงิดกับการตัดสินกรรมการแล้วกันนะแล้วก็ห้ามความคิดกันไม่ได้แต่ว่าอันนี้ผมก็บอกได้เลยว่าเราก็ว่ากันตามถ้าเอาเอาเอามุมมองของผมแล้วกันลูกนี้ผมมองว่ากรรมการก็ตัดสินถูกเอนโดล้ำหน้าแล้วก็มีส่วนกับการเล่นนะครับ
อืม ใช่ อืม ครับ
ต่อให้สมมุติว่าลิเวอร์พูลแพ้ก็มันก็ต้องถ้าพูดถึงจังหวะนี้ก็ต้องเป็นแบบนี้แหละนะ
อืม
อ่ะแต่ว่าคุณผู้ชมก็อาจจะเห็นแตกต่างอะไรก็คุยกันได้นะครับ
ค่ะ
เออ
หรือว่าคุยกันด้วยถ้อยคำที่ที่ดีๆแล้วกันนะ
เออ
ใช่
นี่ไงคุณสมพลก็บอกว่าก็ล้ำหน้าไปก่อนแล้วไปขวางการเล่น
อืม
เออ เออแต่ก็มีมีคุณกิตธเนศที่บอกว่าหาเหตุไม่ให้ประตูมากกว่า
อืม
เออ
นะ
แล้วก็ก็เอาไปนว่าความคิดเห็นแต่ของแต่ละคนเออ
อ่ะ อ่า ทีนี้ในช่วงท้ายครึ่งท้ายท้ายครึ่งหลังเนี่ยเวลาปกติเนี่ยโอ้โหเชลซี บทลิเวอร์พูลน่ากลัวเลยนะ
คือในช่วงนั้นเนี่ยท้ายเกมเนี่ยนะฮะลิเวอร์พูลเปลี่ยนเอาแม็กอลิสเตอร์ออกด้วย
อืม
นะพอเปลี่ยนเอาแม็กอลิสเตอร์ออกเนี่ยกลายเป็นว่าเอากองกลางที่เป็นเด็กลงมา
อืม อ่า
จังพอตอนลงไปเนี่ยยังคุมสติยังไม่ได้
อืม
จริงจริงๆหนูว่านะเกมของลิเวอร์พูลอะสรวนตั้งแต่ตอนที่กราเฟนแบร์กเล่นต่อไม่ไหวละ
นะครับอืม
อืม
พอเปลี่ยนกราเฟนแบร์กต้องเปลี่ยนกราเฟนแบร์กออกแล้วเอาโจโกเมสลงมาใช่ไหม
อืม
อืมใช่
แล้วกลายเป็นว่าเหมือนช่วงนั้นอะจูนกันไม่ติดระบบมันรวนไปสักระยะหนึ่งว่าเอ๊ะควรจะยืนตรงไหนควรเล่นยังไงเพราะมันมีการสลับตำแหน่งกันด้วย
อืม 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 อืมอืมแล้วเชลซีก็ดูคึกคักขึ้นมานะก็
อืม
ใช่
ลิเวอร์พูลนี่เปลี่ยนตัวก็ยังมีช่วง ช่วงอ่านาทีสักเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบนิดๆเนี่ยเขาก็คอนเนอร์แบรดลีย์ขึ้นไปเล่นหน้าบนขวาเนี่ยเขาเล่นไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยมีบทบาทก็เลยถอดออก
ใช่ อืม
แล้วก็ส่งบ๊อบบี้คลาร์กลงมายืนกลางแล้วก็ดันฮาวิเอเลียตกลับไปเล่นหน้าขวาเหมือนเดิม
เออ
แล้วพอถึงนาทีแปดสิบประมาณแปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดเนี่ยช่วงนั้นน่ะลิเวอร์พูลโดนสองลูกติดเลยก็คือจังหวะหลุดเดี่ยวของคอนเนอร์กาลาเกอร์
โอ้โหคือหน้าเข้ามากๆอะนะ
ใช่แล้ว
อืม
เขาก็ เขาก็ยิงไม่ดีเองด้วยแล้วก็ต้องชมควีวินเคเลเฮอร์นะที่ป้องกันได้
คือมีอยู่ลูก ยิงเน้นที่ทางเยอะไปหน่อยชนเสา
อืมแล้วก็ต่อเนื่องเลยก็คือจังหวะที่นิโคลัสแจ็กสันได้หลุด
ครับ
จากลูกลูกวางยาวอ่ะแต่ว่าเหมือนเขาเงอะง้าไปอ่ะโกนาเต้ที่ sprint ไปก็เลยไปขวางได้ทัน
อืม
ก็เลยพลาดโอกาสไปเพราะนั้นสองโอกาสนี้เป็นสองโอกาสทองของเชลซีซึ่งโยนทิ้งไปคล็อปเปลี่ยนตัวเลยนะครับถอดอเล็กซิสแมคลิสเตอร์ออกถอดไอ้โรเบิร์ตสันออกถอดคักโปออกสามคนถอดแบบรุ่นพี่ออก
อืม
แล้วก็ส่งเจเดนแดนลงมาอ่าเจเดนแดนก็เล่นตามตำแหน่งกองหน้าแทนคักโปส่ง เจมส์แมคคอนเนลลงมา
ครับ
กองกลางเล่นตามตำแหน่งแทนอเล็กซิสแมคลิสเตอร์แล้วก็ส่งคอสตัสซิมิกาสลงมาก็คือแทนโรเบิร์ตสันเป็นการเปลี่ยนตามตำแหน่งเพิ่มความสด ลงไปนะแต่ก็ยังเกมโมเมนตัมตอนนั้นเป็นของเชลซีไง
ใช่
โอ้โหเกือบไปช่วงทดเวลาก็โดนยิงสามครั้งติดอะในเขตโทษอะ
คือเอ่อช่วงที่เด็กลงไปกันเยอะเนี่ยนะคือเหมือนยังปรับสภาพไม่ได้ไง
อืม อืม
แต่จนกระทั่งพอจบเกม เก้าสิบ นาทีเท่านั้นแหละคล็อปต้องไปพูดอะไรกับบรรดาเด็กดาวรุ่งแน่เลยว่า
อืม
อ่ะพวกเองนิ่งหน่อยนะอะไรทำนองนั้นเกมในช่วงต่อเวลาพิเศษมันถึงกลับมาดีขึ้น
อืม อืม อืม
อืม
ประกอบกับเชลซีหลายๆคนก็เริ่มหมดนะฮะในช่วงต่อเวลาพิเศษเนี่ยอย่างโคพาเมอร์เลยชัดเจนมากว่าเขาหมดนะฮะพอโคพาเมอร์แรงหมดเนี่ยมันมีผลต่อเกมรุกชัดเจนมาก
นะ อืม อืม
นะครับอืม
นะทีนี้ช่วงหลังจบเกมอ่าหลังอ่าในช่วงต่อเวลาพิเศษเนี่ยลิเวอร์พูลก็กลายเป็นว่าเล่นดีกว่าเชลซีก็ดูช็อตไปเลยแล้วก็สุดท้ายก็ได้ประตูชัยจากฟันไดนะลูกโหม่ง
ใช่
ก็เป็นเอ่อบรรยากาศที่ ยอดเยี่ยมสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลแหละนะครับก็รู้ว่าแชมป์มีความหมายมากสำหรับฤดูกาลนี้เพราะทุกคนรู้ดีว่ามัน
ค่ะ
ความหมายมันคูณสองครับอีกเพราะว่าเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเจอร์เก้นคล็อป ทีนี้หลังจบเกมเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปว่าไงบ้างนักข่าวสกายสปอร์ตก็ไปสัมภาษณ์เขาก็บอกว่าโอ้โหเกมนี้มัน สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมันบ้าคลั่งสุดๆไปเลยนะ แล้วก็สิ่งเหล่านี้นะ ความสำเร็จนี้ความบ้าคลั่งนี้มันเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าไม่มีทีมนี้ ถ้าไม่มีขุมกำลังชุดนี้ แล้วก็นักเตะอะคาเดมี่นะครับ ผมภูมิใจมากๆที่ผมได้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งเหล่านี้ในค่ำคืนนี้นะฮะ สิ่งที่บ้าคลั่งที่สุดไปเลยก็คือเราคู่ควรกับมันนะครับเรามีหลายช่วงที่โชคดี
อืม
เชลซีเองก็มีหลายช่วงที่โชคดี ซึ่งพวกเด็กๆก็ได้แสดงให้เห็นกันไปแล้วว่าเนี่ยเกมนี้มันมันสุดๆจริงๆนะครับ นักข่าวก็ถามถึงนักเตะดาวรุ่งทั้งหลายเนี่ยที่วันนี้คล็อปให้ลงสนามอะต่อลองนับดูดิโอ้โห ว่าอ่าแบรดลีย์จริงๆเอเลียตก็เป็นหนึ่งในนั้นนะเอเลียตเพิ่งจะยี่สิบ
ใช่
ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมฮะแล้วก็เตะตัวสำรองที่ลงมาบ๊อบบี้คลาร์ก อ่าจาเรลคอนซ่าก็มีลงมาช่วงหลังอ่ะใช่ไหม
อืมนะคือแล้วมันเป็นเกมที่มีความหมายเป็นเกมที่สำคัญด้วยนะ
อู้
ไม่ใช่ว่าลงมาเล่นหลังจากที่ทีมนำไปแล้วสามสี่ลูก
เนอใช่เจแมคคอนเนลเนี่ยเจเดนแดนพวกเนี้ยเพราะนั้น
เออ คือสถานการณ์บังคับให้พวกเขาต้องเป็นวีรบุรุษไง
ใช่เขาก็บอกว่าผมมั่นใจว่าเราดึงเด็กๆทุกคนมาร่วมทีมได้นะเราต้องการแข้งขาที่สดชื่นอ่านา
เออนะ
ค่ะ
ทีนั้นน่ะก็ชัดเจนพวกเขามีความสดแล้วก็อายุน้อยมากๆแต่ว่าก็ทำงานนี้ได้แม้ว่าประสบการณ์จะไม่มีนะกับเกมระดับแบบนี้แล้วก็พวกเด็กๆก็ซ้อมกับเรามานานแล้วล่ะพวกเขารู้แน่นอนว่าเราต้องทำอะไรอ่าก็ ฮาวิเอเลียตนะเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก็ยอดเยี่ยมนะครับหรือว่าวาตารุเอนโดเนี่ยก็ไปร่วมพิธีมอบรางวัลด้วยแข้งขาที่มันตึงสุดๆไปแล้วหลังจบเกมก็เอนโดก็เป็นอีกคนที่เหมือนใส่เฟือกอ่อนนะ
ใช่
โอ้เมื่อวาน
นะ
เรา
นั้นเล่น
นี่นี่ไง
เราแล้วเนี่ยเหมือนค้ำคือไม่รู้ว่าเจ็บหรือว่าอาแค่ให้มัน
ประคอง
ประคองไว้ก่อนจะได้จะได้ไม่ล้าเพิ่มแล้วเดี๋ยวมันมีโปรแกรมอีกเดี๋ยว
อืมอืม
เอฟ เอ ครับเจอกับลิเวอร์พูลสาขาสองอีกเนี่ยแล้วก็
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืม
พรีเมียร์ลีกก็ยังลุ้นอยู่ไง
ใช่
อาจไม่ต้องการให้ลงน้ำหนักขาซ้ายเยอะ
ใช่นะ
นะเออ
ก็แล้วก็ยังไม่ได้พูดถึงคอนเนอร์แบดลีย์เลยนะนะครับดีมากๆเลยควีวินเคเลเฮอร์อีกก็ดีมากๆนะครับนี่เจนคอปก็เอาถ้วยไปกอดนะอาการบาดเจ็บของแรนกาเฟนแบกนะเขาบอกว่ามีสองทีมที่สู้เป็นเป็นเกมที่สู้กันหนักนะครับแล้วก็กรรมการก็ดูจะไม่มีมาตรฐานในเกมนี้เลยเดี๋ยวแจกเดี๋ยวไม่แจก ก็จริงๆเรื่องใบเหลืองก็มันก็ แฟนลิเวอร์พูลก็สงสัยว่าทำไมมัน แจกเชลซียากจังบางจังหวะก็น่าจะแจกได้ไม่แจก
คือ คือเมื่อวานในเชลซีก็เล่นหนักจริงแหละนะพยายามใช้ความหนักมาทำลายเกมตรงกลางของลิเวอร์พูลเออ
เออก็จังหวะเข้าอืม นะครับแล้วก็เนี่ยเขาก็อดไม่ได้ที่จะพูดถึงนะครับแล้วก็มันไม่เป็นมันไม่ฟาวอะไรเลยเหรอหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็ผู้ตัดสินที่สี่ก็อธิบายไม่ได้อีกนะครับ เขาบอกเลยว่ามันก็ อาจจะทำให้หงุดหงิดหน่อยนะ
ค่ะ
ส่วนผลการบาดเจ็บของกราเฟนแบกเนี่ยก็เอ็กซเรย์แล้วไม่ได้หักแต่ว่าเส้นเอ็นอาจจะมีปัญหาอยู่นะครับก็ต้อง ก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องเยียวยารักษากันต่อไป
จังหวะขึ้นเตียงออกขึ้นขึ้นเปลออกไปอ่ะพี่กุยรู้สึกไงตอนนั้นอะ
อ่า ปู่ก็ ใจหายนะก็แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยอีกคนหนึ่งละอะไรเงี้ยอืม
อืม
อืม
แต่ก็ ก็ต้องเดี๋ยวโซโบสไลกลับมานะแล้วปัญหาบาดเจ็บก็เป็นเรื่องที่แล้วแต่ทีมไหนจะเจอแจ็คพอตจริงนะลิเวอร์พูลก็มาเจอช่วงนี้เชลซีเขาเจอตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลแมนซิตี้ก็เจอช่วงหนึ่งแมนยูเต็ดก็มีเจ็บใช่ไหมนิวคาสเซิลก็เจ็บยกแผงเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่ นี่ยังเป็นอยู่เลยนิวคาสเซิลอ่ะอืม
เออก็เพราะนั้นก็มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แหละเพียงแต่ว่าก็ถ้าเกิดขึ้นกับทีมเราเราก็รู้สึกโอ้โหเห็นใจนักเตะนะทีนี้เอ่อเกมกับเซาแธมป์ตันในวันพุธนะครับเป็น เอฟ เอ คัพ
ค่ะ
นะครับคล็อปก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้คิดถึงเลยว่าจะเอาใครเล่นเนี่ยเด็กๆอาจจะได้ลงอีกครั้งหนึ่งนะนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ต้องดูสภาพร่างกายกันในวันจันทร์นะครับในวันเนี้ยแล้วเขาบอกว่าโอ้โหผมรักประเทศนี้จริงๆเลยโปรแกรมจัดออกมานี่สุดๆเลย
เออ จริงๆคล็อปบ่นตลอดนะบ่นทุกปีนะ
เออแต่ทีมที่ลุ้นสี่แชมป์มันก็ต้องโปรแกรมมันก็ต้องอย่างนี้ป่ะมันก็เอาเอาจริงๆอ่ะมันก็ขนาดจัดแบบเนี้ยลิเวอร์พูลไม่มีช่องว่างให้ไอ้นี่แล้วนะพิชชี่ไม่มีช่องว่างให้ใส่แล้วนะมีแค่
เออ ก็ คล้ายๆกับลิเวอร์พูลตอนสองฤดูกาลที่แล้วกับคล้ายๆกับแมนยูฤดูกาลที่แล้วไงเจอโปรแกรมแบบนี้เหมือนกัน
นั่นแหละ เออมันก็ไม่รู้ ให้ทำยังไงอ่ะมันก็จะยืด
ซิตี้นี่เจอโปรแกรมแบบนี้เกือบจะทุกฤดูกาลนะ
แล้วก็
คือขนาดทีมซิตี้เขาใหญ่ไง
เจอเขาก็ต้องเตะ
อืม
อืม
เขาก็เลยเออสบายๆกับโปรแกรมแบบนี้แต่ว่าลิเวอร์พูลกับแมนยูเนี่ยขนาดทีมเล็กไปหน่อย
อืม อ่า
นะครับแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยคล็อปก็ใช้เอ่อความสามารถในการแก้เกมเอาตัวรอดได้หลายแมตช์เหมือนกันนะ
อืม อืม
ค่ะ อืมอืม
เออ
นะ
อืม
แล้วก็เราจะรอดูกันต่อไปว่าเราจะเจอผลกระทบอะไรบ้างจากการที่เราต้องลงเล่นนะแต่เราก็สู้เพื่อทุกอย่างแล้วล่ะ
อืม
เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับแล้วยังไงก็เกมเจอแซมตันก็เต็มที่นะฮะอ่ะเฟอร์กิลฟานไดก็บอกว่าคืนนี้เป็นคืนที่มหัศจรรย์จริงๆนะผมภูมิใจกับทีมนี้มากๆเลยแล้วก็ชมคุยวินนะว่าโอ้โหน้องระดับโลกแล้วเขาก็โชว์ฟอร์มให้เห็นในวันนี้เขาเป็นผู้รักษาประตูที่ดีมากๆคนหนึ่งแล้วก็เราจำเป็นต้องมีเขานะครับก็คุยวินก็เป็นมือสองที่ดีจริงๆอ่ะนะ
ค่ะ ก็ก็คล็อปเขายังชมไงว่ามีผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกเป็นมือหนึ่ง แล้วมือสองก็ยังเป็นผู้รักษาประตูที่ดีเช่นเดียวกันอืม
อืม ดีจริง ดีจริง
จริงๆอะนะฮะผมก็ยังคิดอยู่เลยว่าโอ้โหคือเขาโชว์ฟอร์มได้ดีขนาดนี้เนี่ยมันจะไม่มีทีมอื่นมาทาบทามเขาไปเป็นมือหนึ่งเลยหรือ
อืมอืม
เออใช่ไหม
น่าจะมีอยู่แล้วแต่ว่าเขา
หรือว่าจริงๆเขาอาจจะเป็นมือหนึ่งจุดห้าก็ได้นะ
เกลี้ยกล่อมได้ มือหนึ่งจุดห้าใช่ไหมอืม
เออมือหนึ่งจุดห้า
ก็อย่างควีวินก็ไปเล่นตัวจริงทีมอื่นได้สบายแหละจริงๆแล้วนะครับแล้วก็ฟานไดก็ยังพูดถึงน้องๆคนอื่นๆนะครับก็บอกว่าเมื่อคุณอายุน้อยแล้วก็ได้รับโอกาสคุณก็ต้องฉกฉวยมันเอาไว้นะครับซึ่งพวกเขาเหล่านี้ทำได้ดีมากๆเลยแล้วก็ผมแน่ใจด้วยว่าพวกเขาทำได้
ครับ อืม
นะครับแล้วก็จะเป็นพื้นฐานผลักดันตัวเองต่อไปนะครับเพื่อขยับเข้ามาสู่ทีมชุดใหญ่นะครับแหมมีแต่กำไรล้วนๆนะฟานไดก็บอกส่วนฤดูกาลสุดท้ายของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยนักข่าวก็ถามฟานไดว่าอ่ามองยังไงฟานไดก็บอกว่ามันผมยังไม่พูดตอนนี้หรอกมันมันเร็วไปนะครับแล้วก็แต่ก็หวังหวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้แชมป์มากกว่านี้อีกนะ
อุ๊ยเอากี่แชมป์ดีนะเนี่ยเดี๋ยวดูดูผลโหวตชั่วคราวตอนนี้
นะ <laughs> อ่าสี่แชมป์อยู่แล้ว
คนโหวตมาแล้ว เจ็ดร้อยแปดสิบ คนเข้าไปโหวตกันเพิ่มได้นะคะสำหรับแฟนๆรายการคิดว่าหงแดงจะได้แชมป์ปีนี้กี่แชมป์หนึ่ง
อ่ะเข้าไปโหวต
สอง สาม สี่ กดมาเลยตอนเนี้ยสี่มาวิน
เออ
อืม
ใช่นะฮะเอาอ่าช่วยกันไปโหวตอีกนิดนึงก็แล้วกันนะให้มันถึงพันไปเลยทะลุพันไปเลยเนาะ
อ่าน่าจะน่าจะ
เออ
เออ
ได้อยู่ แล้วฟานไดค์ก็บอกอีกว่าไอการที่พูดถึงเรื่องนี้จะเป็นซีซั่นสุดท้ายของคล็อปเนี่ยพูด พูดตรงนี้ย้ำๆมันไม่ได้มาจากคนในทีมเลยนะมาจากคนนอกทั้งนั้น
อ๋อแสดงว่าบรรยากาศในทีมเขาไม่เขามองข้ามเรื่องนั้นไปแล้วเขาโฟกัสกับปัจจุบันก่อน
เออไม่ได้ว่ามีอะไรใช่ใช่ ใช่ส่วนโปเชตติโน่นะครับกุนซือของเชลซีก็ยอมรับว่าโอกาสเรามีแต่ว่าทำไม่ได้นะไม่คมเองนะครับแล้วก็นัดชิงชนะเลิศแบบนี้การทำประตูได้ก่อนก็เป็นความได้เปรียบมากๆเรามีปัญหานะที่ยิงประตูไม่ได้แล้วก็ไปเสียประตูในนาทีท้ายๆซึ่งมันโอกาสกลับมามันยากละ
จริง ค่ะ
นะครับก็เจ็บปวดเกมนี้ใครแพ้ก็เจ็บปวดแหละเพราะมันเป็นนัดชิงถ้าลิเวอร์พูลแพ้ลิเวอร์พูลก็เจ็บปวดเหมือนเรานะครับแต่ว่าเราเองก็ต้องมองแง่บวกนะต้องผลักดันตัวเองต้องใช้เกมแบบนี้เพื่อเรียนรู้แล้วก็ทำให้ดีขึ้นนะครับถ้าคุณยิงไม่ได้ด้วยโอกาสมากมายก็ก็เป็นก็ก็เป็นธรรมดาที่คุณจะโดนลงโทษนะครับแต่ว่าเกมเนี้ย ความพ่ายแพ้ในแนวทางแบบเนี้ยโอกาสขนาดเนี้ยก็เจ็บปวดอืม
คือเมื่อวานเนี่ยเห็นคอนเนอร์กาลาเกอร์โอกาสยิงเยอะมากเนี่ยนะแล้วก็ยิงไม่ได้นะมันทำให้ผมนึกถึงเมสันเมาท์
อืม อืม
ในช่วงที่อยู่กับเชลซี เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยเชลซีก็ชิงกับลิเวอร์พูลฟุตบอลถ้วยในสองรายการแบบนี้เนี่ยแหละนะ
อืม
ค่ะ
ฮะทั้ง
อืม
คาราบาวคัพแล้วก็เอฟเอคัพเมสันเมาท์โอกาสเยอะมากนะในเกมเนี่ยแต่ว่ายิงไม่ได้
อืม อืม
และในปีนั้นเนี่ยมันต่อยอดไปถึง ฟุตบอลยูโรด้วยมั้ง
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่า
เออสนามที่สนามเวมบลีย์นะเมสันเมาท์ก็ก็พลาดให้กับทีมชาติอังกฤษอีก
อ่าอืม
อืม
มันกลายเป็นว่าสนามเวมบลีย์นะมันโอ้โห
อืม เหมือนอาถรรพ์นะ
มันอาถรรพ์
เออ
คือแฟนเชลซีเมื่อวานเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเหมือนล้างแค้นกับสองปีที่แล้วที่แพ้ทั้ง
อื ม
เอฟ เอ คัพแพ้ทั้งลีกคัพแล้วไม่ได้แชมป์เลยชวดหมดอะไรแบบเนี้ยแล้วพอมาเจอในปีนี้ด้วยความที่เชลซีเองเขาไม่ได้เหลือลุ้นอะไรแหละ
อืม อืม อืมอืม อืม
ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอันดับตารางคะแนนก็อาจจะประคองดีที่สุดคือคือติดไปเล่นฟุตบอลยุโรปถ้วยเล็กเพราะฉะนั้นเขาก็ตั้งใจกับถ้วยนี้แหละ
อืม อืม
ว่าอย่างน้อยขอมีแชมป์ติดไม้ติดมือหน่อย
อืม
เออแล้วเมื่อวานนี้มันก็ บางคนก็ไหนๆมันขนาดนี้ก็ยื้อไปจนถึงจุดโทษเลยไหมล่ะ
อืมอืม
อืม
อืม
ก็ดีละไม่ต้องไปยิงจุดโทษนะฮะส่วนแกรี่เนวิลนะครับก็เป็นนักวิจารณ์นะครับก็บอกว่าคำคำนี้ก็ว่อนในโลกโซเชียลเหมือนกันนะว่า
เจ็บจี๊ดนะ
มันเป็นเกมแล้วเออเด็ก
แต่เจ็บจริงนะ
เจ็บจี๊ด
มันคือเด็กของคล็อปเจอกับงาน แย่ๆงานห่วยๆนี่ใช้คำนี้ พันล้านปอนด์ก็เปรียบเทียบแบบนี้เลยนะครับ ดูพลังดู passion ความกระตือรือร้นสปิริตจิตวิญญาณของเจอร์เก้นคล็อปสิโอ้โหผมรอไม่ไหวแล้วเมื่อไหร่คล็อปจะไปสักที อันนี้เขาพูดแบบว่าคล้ายๆกับล้อเล่นน่ะว่าในมุมแบบแฟนบอลแมนยูไนเต็ดอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ อืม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 
ส่วนเชลซีทำสถิติที่ไม่น่าจดจำนะ
นี่ เอา ค่ะยังไงคะ
แพ้ โอ้โหเป็นทีมแรก ที่แพ้ในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยในประเทศหกครั้งติดต่อกันนะ
โอ้ย
ใช่
เศร้าใจแทนแฟนสิงห์บลูเหมือนกันนะ
โอ้โห
คือโอ้โหก็
มันมันควรจะได้สักแชมป์สองแชมป์นะอะ
สองพันสิบเก้า ก็เข้าชิงลีกคัพแพ้ สองพันยี่สิบ เข้าชิง เอฟ เอ คัพแพ้สองพันยี่สิบเอ็ด
ครับ
เข้าชิง เอฟ เอ คัพแพ้ สองพันยี่สิบสอง เข้าชิงทั้งลีกคัพทั้ง เอฟ เอ คัพแพ้ แล้วก็ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยสดๆร้อนๆเข้าชิงลีกคัพแพ้
คือแล้วมันน่าจะสามแมตช์เนี่ยมั้งที่แพ้เพราะโดนจุดโทษเนี่ยนะฮะมันตั้งแต่คาราบาวครับปีไหนนะที่ที่แพ้กับซิตี้โดนจุดโทษที่
อืม อ่านั่นก็ดูจุดโทษใช่ไหม
ที่ที่เกป้าไม่ยอมออกจากสนามอ่ะ
อ๋อ
อ่า
อ่าอ่าอ่านะ
เออ
นั่นก็น่าจะเป็น สองพันสิบเก้า นั่นแหละนะครับอืมเพราะว่า
ครับ
สองพันยี่สิบสอง ก็แพ้ลิเวอร์พูลนะอ่ะนั่นก็เป็นข่าวในเรื่องของเอ่อลิเวอร์พูลนะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา